เปิดคลิปค่ะ
โอเค
3 2 1 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Enlight Channel
และในวันนี้
นี่
<laughs> ดูออกไหมว่าจะมาพูดเรื่องอะไร
ไม่ออก
ไม่ออกหรอ อันนี้มัน symbol ของสิ่งที่เราจะพูดนะ รังนก
ป่าไม้
อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องความรัก
ความรักหน้าตาประมาณไหน
ความรักจะใจดีแบบเธอไหม
ที่เรามาพูดกันเรื่องความรักเนี่ย พอมันใกล้เทศกาลอะไรเอเจเกล
มันใกล้เทศกาลวาเลนไทน์เราพี่แบมรู้สึกคาดหวังกับอะไรในวันวาเลนไทน์นี้ ฉันไม่กล้าถามเลยแกทำหน้าแบบนี้ฉันไม่กล้าถามต่อเลย
ไม่ค่ะ
คือตะกุกตะกักเลยนะไม่ใช่ว่าพี่แบม
คือกล้องโคลสอัพน่าจะจับหน้าได้พอดี ต้องพูดว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังนะคะทุกคน
มันก็เป็นวันของวัยรุ่นน่ะเนาะ
เรามันวัยไหนอะ
เราเลยวัยรุ่นมานิดนึงแล้ว เราก็ปล่อยให้วัยรุ่นเขาฉลองกัน เราก็อาจจะแค่แบบได้ของขวัญเป็นแหวนเพชร
อันนี้คือนิยามของการที่บอกว่าไม่คาดหวัง
ไม่คาดหวัง
แล้วก็จะไม่ผิดหวังก็คือฉันอยากได้แหวนเพชร
ก็แหวนเพชรสร้อยเพชร
เพชร โอ้
ต่างหูเพชรอะไรก็ได้ พี่แมวจะคนง่ายๆที่มัน bling bling
ที่มัน วับวับวับ วับดอกไม้ไม่เอาแล้ว
เพราะว่าได้มาเยอะแล้ว
อยู่บนหัวแย้ว
<laughs>
แล้วพี่แก้วล่ะคะคาดหวังอะไรคอนเซปต์เดียวกันหรือเปล่า
ก็ไม่ขนาดนั้น ฉันก็คาดหวังมาก นะ
Golf club
ก็อยากได้ชุดใหม่ไม้กอล์ฟชุดใหม่สักหนึ่งชุดนี่ก็ฝันอยู่เหรอ <laughs>
หนึ่งถุงอะเหรอหนึ่งถุงกอล์ฟเต็มไปด้วยคลับเหมือนกันเหรอ
ใช่ เต็ม ไปด้วยทุกคลับ
พี่แพมกับพี่เกลเนี่ยได้ทำการทำโพลทำ question ขึ้นมาใน Instagram
ใช่
เพราะว่าอยากรู้ว่าน้องๆ หรือว่าคนที่ติดตามพวกเราอะคนที่มีแฟนอะเขาไปเจอแฟนกันที่ไหนเพื่อผู้คนโสดทั้งหลายก็จะได้แบบว่า
ใช่
เฮ้ย ที่นี่มันก็มีโอกาสเจอแฟนได้เนาะ
โอ้
แต่ว่าก่อนที่จะไปดูคำตอบของจากทางบ้านอันนี้เนี่ย เรามาดูคอนเทนต์หลักของเรากันวันนี้ไหม
เพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้คือเราก็ยังมาในสายของแบบ
สายมูเตลูเบาๆ
สายมูเบาๆ
สายโหราศาสตร์
วันนี้เราก็จะขอพึ่งดวงดาว
ศาสตร์แห่งดวงดาวและโหราศาสตร์
สายดวงดาวเนาะ
ความรักของปี 2024 จาก Zodiac Sign ของแต่ละอันเนี่ยจะเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ เรามาดูที่ราศีแรกกันนะคะ ก็คือเราขอเรียงตามเดือนเลยแล้วกันเนาะก็คือเริ่มจากมกรานะคะ ก็คือราศีมังกรก็แปลว่าเริ่มตั้งแต่วันต้นเดือนมกรานะคะ
ช่วงมกรา
จนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ประมาณนี้ ราศีมังกรนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า
Capricorn ดวงความรักของเรานะคะ
Capricorn
You have a fiery, passionate side that few people see.
คือ
เหมือนมีความแบบ passion ไฟมันร้อนรุ่มอยู่ในตัวที่มันไม่ค่อยมีใครมองเห็นนะ
Because on the outside, you're that steady earth sign who rarely lets their true emotion show.
เพราะว่าในแบบภายนอก on the outside เนี่ย เราจะดูเป็นคนแบบว่ามั่นคงและ
เป็นธาตุดิน
ไม่เป็นธาตุดินไม่ค่อยเปิดเผยอารมณ์จริงๆเท่าไหร่
With this year's emphasis on communication, however, your challenge is to show your feelings more often and express what is not only on your mind, but also in your heart. Are you up for it?
เนี่ยแล้วในปีนี้เนี่ยมันก็เป็นปีที่คุณจะต้องแบบเน้นในเรื่องของการสื่อสารแล้วนะ ซึ่งคุณอ่ะก็จะต้องแบบแสดงออก
ให้มากขึ้น
ให้มากขึ้น
Having the confidence to give your feeling a voice is truly eye-opening and life-changing, Capricorn.
การที่ you อ่ะมีความมั่นใจในการที่จะแสดงความรู้สึก แล้วก็เป็นการพูดสิ่งที่ you คิดออกมา มันเป็นอะไรที่แบบเปิดโลกมากเลยนะ eye opening ก็คือบอกว่าเหมือนเปิดโลกทัศน์อะค่ะ
อืม
แล้วมันก็ life changing หรือว่ามันเปลี่ยนชีวิต you ได้เลยนะ Capricorn อย่างเงี้ย
อืม อืม
Non-traditional Aquarius during her new cycle at the start of February can help you start the year not worrying so much about what other people think.
ถ้า you มีคนใกล้ตัวเป็น Aquarius อะในตอนที่เขาแบบว่าเริ่มเดือนใหม่ในช่วง February เนี่ยเขาก็จะสามารถช่วยให้คุณแบบ start the year ได้ง่ายขึ้นใช่ไหม
อืม
เออ
แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นอ่ะ
จะคิดยังไง
จะคิดอย่างไรไปต่อที่ราศีต่อไปก็คือราศีกุม
ราศีกุมนะคะก็เป็นช่วงกลางกุมภาไปจนถึงกลางมีนา ในส่วนของ Aquarius นะคะบอกว่า
Will love be an airy mystery, a suffocating prison, or something in between this year?
โอ้โหเปิดมาแบบ confusing มากยาย Aquarius ความรักเนี่ยมันจะเป็นความลึกลับ
จริง
หรือว่ามันจะเป็นแบบเหมือนคุกที่ทำให้เราแบบหายใจไม่ออก
เออหายใจ
suffocating คือแบบหายใจไม่ออก
Taking an unusual approach to romance help you find what you're looking for.
การที่เราแบบว่าใช้วิธีการอื่นในการเข้าหาความรักเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราอะได้เจอกับสิ่งที่เรากำลังหาอยู่
But agreeing to be somewhat traditional will probably help you keep it.
การที่เรายอมทำอะไรในรูปแบบที่เป็น
ดั้งเดิม
ดั้งเดิมอะเป็นแบบที่ทำกันมาแบบไม่ต้องแปลกอะไรมากอะมันก็จะช่วยให้คุณอะสามารถเก็บความรักนั้นไว้ได้
เออ อืม
This outgoing, exploratory, and yes, high-tech cosmic duo encourages you to check out the latest dating apps and explore non-traditional relationships to get a better idea of what you'll be looking for this year.
ก็คืออันนี้คือ unusual approach to romance ก็คือเหมือนเขาบอกว่าเนี่ยในช่วงแบบกลางเดือนกุมภาไปจนถึง March นะกลางเดือน
March
March กลางเดือนมีนาเนี่ย you จะไป dating app อะไร you ไปเลยลองเลยแล้วก็ไปดูซะว่า
อืม
you อยากได้อะไร
อืม
อยากได้แบบไหน ไปต่อที่ Pisces นะคะ
When it comes to love, Pisces, you're usually all in, and this year is no exception.
เมื่อมันเป็นเรื่องของความรักนะคะชาวราศีมีนหรือว่าชาว Pisces เนี่ยก็จะ all in คือเทหมดหน้าตักเลยมีเท่าไหร่ให้หมด 100% และปีนี้ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นนะจ๊ะก็คือเป็นแบบนั้นเหมือนเดิม
อืม
You are a starry-eyed dreamer who is in love with the idea of love, but your expectation and hopes are often dashed by reality.
เริ่มเป็นฉันละ
เออ
<laughs>
ก็จริง
เขาบอกว่าเราเป็นแบบสาวช่างฝันที่แบบ in love ตลอดเวลาแล้วก็มีไอเดียของ love ที่เป็นแบบที่เป็นไอเดียอะ
อืม
แต่ว่าความคาดหวังของคุณแล้วก็ความหวังเนี่ยก็มักจะถูกแบบว่าทำให้เราตื่น
อืม
ด้วย
อืม
ความเป็นจริงทุกคน
อื ม Remember also that your power planet Neptune is in your romantic sign again all year.
Which, like last year, you can both help and hurt your love life depending on what other planet influences are active at the time.
ก็คือเขาบอกว่ามันผูกอยู่กับแบบ power plant Neptune อะซึ่งอันเนี้ยมันก็สามารถเป็นได้ทั้งดีแล้วก็แย่ คือทั้ง help แล้วหรือจะ hurt ก็ได้
อันนี้ก็เป็นชาวราศีมีนนะคะ ไม่ได้มีบอกว่าช่วงไหนดี ช่วงไหนมีดวงดาวเคลื่อนที่อะไรไม่มี แต่ก็บอกว่าเป็นคน all in
เออเป็นคน all in
And while these things can be true, this year's Saturn placement gives you your love life a more passionate energy that can take you in surprising new directions.
เขาบอกว่าแต่ในปีนี้เนี่ยตำแหน่งของดาวเสาร์อ่ะมันทำให้คุณอ่ะจะได้มีพลังงานที่ค่อนข้างจะแบบเห็นใจซึ่งกันและกัน แล้วมันก็จะทำให้คุณอ่ะไปในทิศทางใหม่
ทิศทางใหม่ที่
ทิศทางใหม่
เซอร์ไพรส์
ใช
ที่ไม่เค่ยเป็นมาก่อน
เขาบอกว่าเนี่ย rushing into the next hot romance is tempting and can definitely be fun ก็คือ
การเริ่มความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องสนุกนะ but this year is a good time to really think about the effect that going from one inconsequential relationship to the next has on the long-term well-being บอกว่าเฮ้ยแต่ปีนี้เนี่ยยูก็ต้องคิดดีๆ เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนเวลาที่ดีในการที่จะมาคิดว่าผลกระทบจาก relationship เล็กๆ เหล่านี้เนี่ยที่คุณแบบชอบแบบคบ
รีบเข้าไป
รีบคบรีบเลิกอย่างเงี้ยมันทำให้มันมีผลกระทบยังไงต่อระยะยาว อันนี้คือช่วงเดือนไหนนะพี่แบมวันที่เท่าไหร่
ถ้าในอันเนี้ยใช่ไหม เขาก็จะบอกว่าเป็นกลางเมษาถึงกลางพฤษภา
อืม
ต่อไปคือ Taurus นะคะ
อืม
ก็คือราศีพฤษภ ถ้าพูดกว้างๆก็คือกลางพฤษภาจนถึงกลางมิถุนายนนะคะ
อืม
You indulge your passions and desires, so you spare no expense when it comes to love and romance this year.
คุณเนี่ยนะดื่มด่ำอยู่กับความแบบปรารถนา
อืม
ความ passion เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยเหมือนไม่ได้เผื่อใจเนาะ ไม่ได้เผื่อความรู้สึก
อืม
ไม่ได้เผื่อใจเลย เมื่อมันเป็นเรื่องความรักในปีนี้
With love goddess Venus as your cosmic leader, you are a fantastic lover and love being in love.
เนื่องจากชาวทอรัสเนี่ยนะมีวีนัสเป็น cosmic leader คุณก็จะเป็นคนรักที่แบบยอดเยี่ยม แล้วคุณก็ชอบที่จะอยู่ในความรักมากๆ
Your ideal adventure companion during this exciting transit is an easygoing Libra or risk it all Sagittarius who still knows how to follow the rules when they need to เขาบอกว่า
คือคู่ใจเออคือแบบว่าเป็นคนที่เออคู่หูใช่
คู่ใจอะ คู่หูคู่ใจ ที่ดีนะ
ในช่วงนี้เนี่ยก็คือเป็นพวกคนที่แบบไปง่ายๆอ่ะสบายๆอย่างพวก Libra นะคะหรือว่าเป็นพวกที่แบบ risk it all in คือแบบว่าไปไหนไปกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องเป็นคนที่ยังรู้วิธีการ follow rules หรือว่าการทำตามกฎคือไม่ใช่แบบโอ้โหแหกกฎทำอะไรอันตรายผิดกฎหมายก็อาจจะไม่ใช่คือเป็นแบบต้องเป็นคนที่เฮ้ยยังอยู่ในกฎในเกณฑ์นะแต่ว่าก็ไปไหนไปกัน ไปต่อนะคะที่ Gemini
Gemini
อ่ะเขาบอกว่า Gemini, you're the least likely sign to have just one type of person you're attracted to over your lifetime เขาบอก Gemini
เธอเนี่ย <laughs> ดูแบบว่า ชอบหลายคนนะอะไรเงี้ยคือทั้งชีวิตอ่ะก็จะดูแบบว่า ชอบexperiment กับความรักหรือเปล่าอ่ะก็อาจจะเป็นการแบบนี้ว่า
อืม
เอ้ย เราอาจจะได้ทดลองหลาย ๆ แบบ
อืม
เออ ดูว่าแบบไหนคือแบบที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเนาะในช่วงชีวิต
Your curious mind and excellent communication skill lead you to interact with all kinds of interesting and unique people.
ซึ่งคุณอะเป็นคนที่แบบมี curious mind หรือว่าช่างสงสัยอะแล้วก็ชอบพูดชอบคุย มันก็เลยทำให้คุณอะได้ไปพบเจอกับคนที่มีความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็น่าสนใจเยอะมาก So your love life is rarely boring มันก็เลยทำให้ชีวิตรักของคุณเนี่ยมันน่าตื่นเต้นนะคะ คือไม่น่าเบื่อ
อื ม
So whether you're single, attracted or attached in 2014 คือต่อให้ you จะ single หรือ you จะมีแฟนอยู่แล้ว ในปี 2024 เนี่ย excitement will find you in one form or another คุณก็จะได้พบเจอความน่าตื่นเต้น ยังไงก็ตามกูก็จะได้เจอนะคะไม่ดูเจ้าชู้อะ
จริงเจ้าชู้แน่เลย
เจมีไนน์ดูแบบเจ้าชู้แล้วเนี่ย
ไม่อ่านละ
โอ้ ต่อมานะคะมาที่ Cancer นะคะ ก็คือราศีกรกฎแล้วอ่ะ
กรกฎ
เขาบอกว่า if you are Cancer, you are at your best time and most fulfilling when you are taking care of other people เขาบอกว่า
คุณจะแบบว่ารู้สึกว่าชีวิตมันเติมเต็มได้เติมเต็มชีวิตมากๆ ถ้าเกิดว่าอยู่ไป take care คนอื่น
That doesn't necessarily mean a romantic partner.
คืออาจจะไม่ได้เป็นคนรักซะอย่างเดียวนะ แต่การที่มี special someone in your life is something most water sign embrace fully แต่การที่ได้มีคนพิเศษในชีวิตอะมันเป็นสิ่งที่ water sign หรือว่า
ชาวธาตุน้ำไหม
ธาตุน้ำเนี่ยเขาโอบกอดไว้อย่างเต็มที่เลย
อืม
ก็คือแบบชอบ take care ผู้อื่น แล้วก็การได้มีคนพิเศษก็ทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย
เออเติมเต็มต่อไปค่ะ Leo
Leo you love everything about love คุณน่ะรักอย่างที่เกี่ยวกับความรัก
ความรัก
You love the excitement and drama, and yes, even the pain.
ก็คือบอกว่าคุณน่ะชอบทั้งความดราม่าความเจ็บปวด
อันนี้พี่เกลหรือเปล่าเนี่ย
เออแกนี่มันฉันแต่ไม่ใช่แต่โอ้ห่างมาก
ใช่ ฉันว่า
because it makes you feel alive โอ้มันชันมาก ฉันเปลี่ยนราศีละ ไอความรู้สึกเหล่านี้มันทำให้คุณรู้สึกแบบมีชีวิตอะ
มีชีวิตชีวา
เอ อ
Which is why you see each day of 2024 as a chance for a fresh start and a way to see things from a new perspective.
เขาบอกมันก็เลยทำให้คุณอะมองว่าปี 2024 เนี่ยจะเป็นโอกาสในการที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่ในทุกๆวันเลย แล้วก็ได้มองโลกผ่านมุมมองที่มันใหม่ๆ
These are important questions to ask yourself this year ก็คือ
คำถามเหล่านี้เป็นสิ่งที่ยูต้องถามตัวเองในปีนี้นะอ่ะ
อืมถาม
ถามตัวเองเลย
แล้วเขาก็บอกว่า if you are interested in dating during this dynamic transit, a non-judgmental Libra is a great match.
อ่ะฉันอีกแล้ว
เธอฉันกับฉันเธอกับเธอ
เออ เออจริง พอมองอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเหมือนแบบเห็นความเป็นตัวเองอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ ก็อาจจะมีเหตุผลว่าทำไม
เออ ถึง great match
มันถึง ต้องเป็น Libra ใช่
อืม
มาต่อที่ Virgo นะคะ
However you would define your love life earlier this year, Completely single and happy, single and looking in a committed relationship, or happy or unhappy, or any number of its complicated entanglements.
ก็คือ you จะแบบนิยามคำว่ารักความรักของ you ว่ายังไงในปีนี้เนี่ย จะดีไม่ดียังไงก็ตามนะคะ
We are fairly confident that it will change to something else before the year is over.
เราก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นก่อนที่ปีนี้จะจบลง
จะจบ
The universe has declared this to be your year of relationships, and there are plenty of planetary interactions that will help you navigate them.
ซึ่งจักรวาลเนี่ยเขาก็ได้บอกแล้วว่าปีนี้เป็นปีแห่งความสัมพันธ์แล้วมันก็มี
ความสัมพันธ์
interaction เยอะมากเลยที่จะของดาวเคราะห์เยอะมากที่มันจะช่วยนำทางให้คุณ โอ้ค่อนข้างที่จะกำกวมมากเลยเนาะ
อืม
บอกว่าเนี่ย mixing things up every now and then is good for your soul เขาบอกว่าให้ลองปรับเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนอะไรในชีวิตเนี่ย มันก็จะช่วยให้แบบดีต่อจิตวิญญาณของคุณนะ
But as soon as you stray too far from your usual, you start to get a little anxious.
แต่ว่าถ้า you แบบว่าทำอะไรที่มันเหมือนออกไปจาก comfort zone มากๆเนี่ย you ก็จะเริ่มรู้สึกแบบ anxious อะ
อืม
เออ เริ่มรู้สึกกังวล
แล้วก็มีตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าในช่วงนะคะ ที่แบบว่าดาววีนัสอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย โคจรมาเจอกับอันนี้นะ ในช่วง April
Virgo จบไปแล้ว Libra บ้างนะคะ Libra is me I'm Libra
There is real work involved if you want to learn and grow from your love journey this year, Libra.
แกฉันเคยได้อะไรที่มันง่ายๆบ้างไหมทุกอย่างคือแบบต้องพยายามขวนขวายมาก There's real work ก็คือเขาบอกว่ามันมีความแบบอยู่ต้อง work อะต้องแบบทำงานต้องใส่ความพยายามลงไปนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนรู้แล้วก็เติบโตจากความรักในปีนี้
This year, the balance your sun represents will be even more important than ever. So for every minute you spend putting in the work, make sure there's an equal minute of fun.
เฮ้ยเขาบอกว่า make sure นะว่าคือปีนี้ sign เนี้ยค่อนข้างจะสำคัญ แล้วก็ทุกๆนาทีที่คุณใช้ไปกับการทำงานเนี่ย ก็
ให้ make sure ว่ามันมี
มัน
equal minute of fun ก็คือมีความ
มีเวลาของความสนุกที่เท่ากันกับความพยายามที่
การทำงาน
Scorpio
Scorpio คือ
Scorpio คือ
พิจิก
พิจิ
พฤศจิก
พฤศจิกปะพิจิก
มันเรียกว่าราศีพิจิก
เออพิจิก <laughs> คือภาษาไทยก็ไม่แข็งภาษาอังกฤษก็เริ่มจะไม่ได้
ก็อีกก็ไม่ได้ เริ่มไม่ได้แล้ว
งง
There's value in empowering yourself in all areas of your life this year, Scorpio, especially love.
เขาบอกว่ามันก็จะมีแบบว่าการที่เราแบบเห็นคุณค่าในด้านของความแบบ empowering คือการแบบคือ
ให้พลัง
ให้พลังกับตัวเองมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องความรัก
You aren't always great at focusing on what you make you happy.
คุณเนี่ยนะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ในการโฟกัสกับว่าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุข
You take pride in making other people feel good, but getting more in tune with what you need emotionally and physically can transport your love life to the next level in 2024.
คุณไม่ค่อยให้ความสำคัญกับว่าอะไรสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข แต่คุณน่ะค่อนข้างที่จะชอบทำให้คนอื่น feel good แต่การที่คุณจะเข้าใจว่าตัวคุณน่ะต้องการอะไรทั้งในเรื่องของแบบความรู้สึกและในเรื่องของร่างกายนะคะ มันก็จะช่วยทำให้ชีวิตรักของคุณเนี่ยมันยิ่งแบบ
ไปได้ดีขึ้น
ไปได้ดีขึ้น
next level นะคะ ไปในแบบ level ถัดไป ราศีสุดท้ายทุกคน ราศีธนู
เออ Sagittarius
You have a lot going on this year in other areas, but that doesn't necessarily mean your love life has to suffer.
เขาบอกว่ามันมีหลายอย่างที่ต้องทำมากเลย แต่มันก็ไม่ได้มีความหมายว่าชีวิตรักของคุณเนี่ยจะต้องแบบทุกข์ทรมานนะ
เขาบอกว่า long term love affair aren't really appealing to you.
เขาบอกว่าความรักระยะยาวหรือว่าคู่ชีวิตอะก็อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าคุณมองหาอยู่ตอนนี้อะ
อืม
But if you happen to find someone you can envision a future with, you go with the flow for a while and see where it takes you.
ถ้าเกิดว่าคุณเจอใครที่เข้าตาเนี่ยคุณก็คงจะลองคบดูแล้วก็ลองดูว่าจะเป็นยังไง
This fun-loving lunation gets you excited about closing one chapter in your love life and starting another, possibly with someone younger or someone with a childlike spirit who loves to play games and sports.
เขาบอกว่าคุณน่าจะแบบว่าได้เจอพบรักกับคนที่มีอายุเด็กกว่าแล้วก็มีความเป็นเด็กสูง
เด็กกว่า อืม
อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เด็กจริงๆก็ได้นะ
ชอบเล่นกีฬาชอบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ โอเคคือการที่เรามาอ่านแบบนี้อะบางทีอะเราก็ได้รู้สึกเหมือนแบบได้ reflect กับความเป็นตัวเองจริงๆด้วยเนาะว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นแบบนี้เปล่าวะ
เออแบบบางทีฉันไม่อาจจะไม่เคยสังเกต
เออ
ว่าไอการกระทำที่เราทำแบบนี้ไป เพราะเรามีลักษณะความคิดหรือลักษณะนิสัยประมาณนี้
อืม อ๋อซึ่งมันก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ค่อนข้างดีในการที่จะย้อนมองตัวเอง
ใช่ เพราะนี่มันช่วงต้นปีอะทุกคนมันก็เป็นช่วงที่เราแบบว่าเป้าหมายในชีวิตหรือว่าเซตแบบการกระทำหรือสิ่งที่เราต้องการในชีวิตเราสำหรับปีนี้เนาะ
เออ อืม
อืม
คราวนี้ด้วยความที่เราเอาใจคนโสดเราก็เลยได้ไปถามใน IG มาใช่ป่ะว่าเจอแฟนกันที่ไหนเพื่อที่จะ
เจอแฟนครั้งแรกนะที่แบบปิ๊งครั้งแรกอะที่ไหน
ใช่ ใช่ เพื่อที่ว่าฉันจะได้หาไอเดียมาให้
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะบอกของคนอื่นอะเราต้องบอกของตัวเองก่อน
อืม เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่แฟร์
จริงก็จะไม่แฟร์
ฉันบอกเลยขอฉันเจอที่ทองหล่อ
ท้องหล่อซอยไหนอะซอยไหน
ถนนใหญ่ทองหล่อเล
<laughs>
ยเบียร์เบลลี่ทุกคน
เอ้ยของพี่เกลเจอที่ตอนเรียนปริญญาโท
อ่า
ก็บอกตรงว่าตอนนั้นก็คือเจอแล้วก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วเพิ่งจะมาได้พัฒนาความสัมพันธ์ทีหลัง
อืม
ไม่ใช่บอกว่าโอ้โหปิ๊งแล้วก็เริ่มจีบเลยไม่ใช่
อืมเพราะฉะนั้นเรามาดูจากใน Instagram เราบ้าง
จริง
ซึ่งของพี่แบมเนี่ยสรุปออกมาง่ายมาก
ว่า
ว่าเป็นที่เดียวกับพี่เกล
หึ
มหาลัยที่เป็นสถานศึกษาเยอะสุดก็คือไม่มหาลัยก็โรงเรียน
อืม
เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าใครที่อยู่ในมหาลัยอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปนะทุกคน
อืม มีคำตอบที่แบบว่าทางบ้านตอบมานะคะเพื่อนดิฉันก็ได้บอกมาว่าจิม
มีเหมือนกันฉันก็มีที่ยิม
คือนี่ก็คิดภาพไม่ออกเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยทำไมเพราะเราก็ไปยิมแต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีเวลาไปสังสรรค์อะ
มี เออ
แต่คิดว่าคือสมัยเนี้ยมันก็จะมีพวกคลาสเยอะ
มันมีได้ เออ
ยิ่งถ้าไปยิมแล้วเราเจอคนที่ถูกใจอ่ะมันก็มักจะมีความหมายว่าเขามีไลฟ์สไตล์เดียวกับเราด้วย
อืม
ซึ่งมันก็เหมือนเป็น bonding แบบเป็น barrier แรก
เออใช่เป็นแบบ step แรกเนาะว่าแบบชอบออกกำลังกายเหมือนกัน
เออก็มีกิจกรรมร่วมกันละหนึ่ง
อีกหนึ่งอันที่เจอเยอะคล้ายๆของพี่แบมก็คือตามแบบไนท์คลับ
อืม ซึ่งนี้มันก็แล้วแต่บุคคลแล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ
จริงคือก็ต้องแบบว่าดูดีๆเลือกดีๆ
แล้วก็อันที่เจอเยอะมากพี่แบมคอนเสิร์ตเจอหวานใจที่คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตกามีหรือเปล่าเนี่ย
คอนกามีก็มีตอบมา2คนนะคะของพี่แบมเนี่ย
ขอยอขอยอขอยอ
ก็มีคอนเสิร์ตที่บอกว่าคอนเสิร์ตค่ะนี่อยู่ข้างล่างแต่เขาอยู่บนเวที
วันเวอร์เหมือนฉันเลย
มีความมโนแจ่ม
แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเจอแฟนที่โรงเรียนแล้วก็เกษตรแฟร์
อ่าโอเคงานแฟร์
เจอที่แบบว่างานแฟร์งานโรงเรียนคนที่แบบว่าวันนี้ที่เราอ่านไปจะมีบางราศีใช่ไหมที่ควรที่จะออกไปจาก
งานอีเวนต์
comfort zone ออกไปเจอผู้คนก็อาจจะแบบว่าลองไปงานแฟร์ลองไปทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนแบบนี้ก็ได้เนาะมันก็น่าจะเป็นแบบการเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วย
เปิดโอกาสให้ตัวเองให้เจอคนที่ชอบอะไรคล้ายๆกับเราอย่างเช่นเข้ายิมหรือถ้าเราชอบแบบชอบฟังเพลงก็มีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไป
ที่เป็นศิลปินคนเดียวกันอาจจะเจอก็ได้
จริงจริงโอเคอ่ะประมาณนี้กับคอนเทนต์วาเลนไทน์แล้วกัน
ใช่แล้ว
มีเรื่องที่ cover เยอะมาก
โอเคได้เลยก็ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับ Channel ของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็ขอให้มีความรักที่สวยงามนะคะส่วนใครที่กำลังโสดอยู่นะคะก็จริงๆแล้วจะมีความสุขกับการโสด
ก็ได
ก็ดีก็เป็นเรื่องดีแต่ถ้าวันนี้กำลังอยากจะมีใครสักคนในชีวิตก็ขอให้เจอคนที่จะมาเป็นส่วนนั้นให้กับชีวิตเราได้นะคะ
้ ก็ดีมาก ใครสักคน ขอให้เจอคนที่ใช่แล้วก็คนที่ชอบนะคะ
ใช่โอเค Happy Valentine's Day นะคะทุกคนล่วงหน้าไว้เลยละกันแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย